สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ด้านหลังของเรานะคะ ก็คือท่านเจ้าพระยาที่ปรับรูปโฉมใหม่นะ สวยงามมาก ทองเหลืองอลามเลย
จากกรรมแรกวันนี้ ไหว้ท่านเจ้าพระยา
ไหว้ท่านเจ้าพระยา
แย่งกันถ่ายคอนเทนต์ใหญ่เอาแย่งกันถ่าย
เรามาดูกันนะคะว่าของคอนเทนต์ใครจะได้ลงนะคะ เดี๋ยวเอาโยนฟุตไปอุ้ยคุณเห็นด้านหน้าของเราไหมคะตอนนี้เราสองคนนะคะกำลังเห็นบรรยากาศสนามโรงเรียนของเราที่
ที่เหมือนเดิม
ใช่ เราเจอเพื่อนแล้วนะคะเจอเพื่อน
หมดแล้วบ้านนี้คือทั้งงานแล้ว
หมดแล้วนะคะ นี่คือไทม์นะคะแล้วนี่เจมส์ค่ะ คุณสูงขึ้นไหมคะเนี่ย คุณกำลังจะแต่งงานใช่ไหมคะ
ป้ายตรงนั้นน่ะ
ตอนนี้นะคะ
แตกเหมือนตอนเราเรียนเลย
อุ้ย อันนี้นะป้ายนิรบนข้างหลังนะคะ เป็น background ข้างหลังเป็น backdrop ที่สวยงามนะคะ เลื่อนขึ้นไปข้างบนค่ะ จะเห็นปรำพิธีนะคะนิรบนพร้อมกับ
ที่แตก
แตกเหมือนเดิม
แลกคูปองมาแล้ว
แลกคูปองมาแล้วนะคะ อุ้ยแลกคูปองมาแล้วนะคะ100 บาท อันนี้ เราจะไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้กินอะไรกันบ้างนะคะ ในงบ100นี้
และนี่คือโต๊ะ VIP ของเรา
เหมือนคนแก่สองคนที่รายล้อมไปด้วยเด็กๆ ที่เพิ่งเรียนจบ รุ่นแบบรุ่นโตเนี่ยเขาอาจจะแบบมาตอนดึกๆอะไรอย่างงี้แบบมาเจอกันแบบทักทายแล้วเดี๋ยวออกไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้ enjoy นะคะทุกคน อีกอันเนี้ยมันมีลุ้นทั้งแบบตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อ่ะมันไม่ได้อ่ะมันเกือบแล้วอ่ะ
แล้วแผ่นเนี้ย
อันนี้ช่างมัน
ไม่เป็นไรไม่ต้องเศร้าสองแผ่นนี้
ยังไงคะ
ไม่มีลุ้นเลย
โอ้ย หนุกมากค่ะ หนุกมาก
นั่นธงน้ำเงินโบกพลิ้วปลิวสะบัด เห็นเด่นชัดพวกเราชาวบดินทร์เรานี้แข็งแกร่งกล้าดังหิน เราร่วมชีวิตเป็นบดินทร์เดชา บดินทร์เดชา งามสง่า เราบูชาเกียรติและศักดิ์ศรี เราทั้งมวลล้วนมีความยินดี ชีพเรายอมพลีเพื่อบดินทร์เดชา นั่นธงน้ำเงินโบกพริ้วปลิวสะบัด เห็นเด่นชัดพวกเราชาวบดินทร์เรานี้แข็งแกร่งกล้าดังหิน เราร่วมชีวิตเป็นบดินทร์เดชา บดินทร์เดชา งามสง่า เราบูชาเกียรติและศักดิ์ศรี เราทั้งมวลล้วนมีความยินดี ชีพเรายอมพลีเพื่อบดินทร์เดชา บดินทร์เดชา งามสง่า เราบูชาเกียรติและศักดิ์ศรี เราทั้งมวลล้วนมีความยินดี ชีพเรายอมพลีเพื่อบดินทร์เดชา